สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเจอกันอีกแล้วค่ะ มาริมชายหาดนะคะ มันจะเป็นแม่น้ำกลางภูเขานะคะพี่น้องค่ะ ฝั่งนู่น สิมีแสงแดดด้วยเนาะค่ะ แต่ว่าแถบต้อนี่สิมืดเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิมืดเพราะว่าแสงแดดบ่ถึงเนาะค่ะต้อกับสิพาทุกคนไปหาเก็บเห็ดคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องมาลุยนำกันกับต้อในคลิปต่อไปจ้า มาค่ะต้อกับสิพาพี่น้อง อ่าหาจกคลิปต่อไปเลยเนาะค่ะ มื้ออื่นจะสิได้มาเวลาใดเนาะค่ะก็สิมาคือเก่ามื้ออื่นแต่ว่าสิเบิ่งอ่า ว่าหิมะสิละลายเอ้ยน้ำแข็งสิละลายตอนเช้าบ่จ้ะเห็ดสิเป็นน้ำแข็งบ่ต้อก็ต้องเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ ก็สิพาพี่น้องหาจกเอาคือเก่าล่ะ เราไปเลือกตัดออกที่บ้านนะคะ ทุกคน ต่อสิเบิ่งข้างใต้ดอกว่ามันเอาได้บ่นี่คือเอาได้เนาะจ้ะนี่ยังสวยอยู่ค่ะ ถ้าแบบนี้สวยค่ะพี่น้องเห็ดยังสวยแบบนี้ค่ะ เห็ดละอ่อนอยู่ค่ะเนี่ยเห็ดยังละอ่อน เห็ดกับบ่ทีปานใดดอกจ้าแต่ว่ามันงามเนาะ เห็ดบ่ทีปานใดแต่ว่าดอกสวยสุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ย เอาค่ะ โอ้เสียดายตัวนี้มันเน่าดิพี่น้องเนี่ยเพราะมันเป็นเชื้อปีต่อไป โอเคค่ะ อยู่เป็นปีหูต่อไปเรื่อยๆเด้อ มื้อนี้ถึงบ่ใส่หมวกก็ดีอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่า อากาศมันบ่หนาวค่ะ อากาศมันโอเค พุ่นค่ะเห็ดยังเป็นแถวอยู่ทางพุ่นมานี่เนาะค่ะ เห็ดยังเป็นแถวอยู่เลยพี่น้องจ๋ามา สไตล์เดิม <laughs> เว้าแบบแบบอยู่จ้ะเว้าแบบแบบอัน <laughs> กล้องบ่เปิดคือเก่า <laughs> โอ้ยเนาะต่อเอ้ยต่อ ต่อว่าเห็ดกันหลายอยู่ดอกพะนะ <laughs> สิ่งสิ่งนี้เด้อพี่น้อง สิ่งที่มีคนหนึ่งที่บ่ชอบนะคะ คือมาดามบ้านนาบ่บ่ชอบจกเห็ดน้ำมันนั่นน่ะน้ำอันนี้เนาะค่ะเพิ่นว่าถนัด สองคนสองสไตล์ <laughs> ยามหน้านี่ไปนำกันได้อยู่ยามหน้าเห็ดเหลืองอะแล่นไผแล่นมันพี่น้องเอ้ยไปป่าไผป่ามัน เพราะว่ามายามนี้สามีต้อบ่ได้เข้าป่านำต้อเนาะค่ะก็เลยได้ไปนำกันแต่แต่ยามหน้าเห็ดเหลืองอะมันต้องเป็นความลับเนาะค่ะพี่น้อง ต้องเป็นความลับว่า สามารถต่อไปต่อไปกับสามีต่อสองคนเนาะค่ะหน้าเห็ดอันทัดนี่ ไปนำได้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดทัดนี่มันสิมีทั่วทุกพื้นที่ของป่าทุกๆป่านะคะ เพราะป่ามันสมบูรณ์เนาะค่ะเอ้ยอุ๊บสิให้สามีทางตัดขาซอยมื้อเนี่ยสามีไปทำงาน สามีผู้ใจดีและผู้ไม่ใจดีเป็นบางครั้งนะคะแม่หมองนี่มาหลายแต่พี่น้องคุณนะแต่ว่าต้องจกนะคะ เป็นเส้นอยู่คุณ เวลาต้อสิหันกล้องต้อต้องสต็อปกล้องไว้ก่อนเนาะค่ะเพราะนั่น เอฟ ซี สิตาลาย ปีนี้บ่ได้ตากเห็ดดอกเด้อพี่น้อง ไม่มีเวลาตากเห็ดดอกจ้าปีเนี้ย ตากไว้กินก็บ่ได้มีเวลาดอกจ้า ไปค่ะ ย่างไปหากระตาที่ต้อตั้งไว้หั่นบัดเนี่ย เอ้าน้ำมูนี่ก็เต็มอยู่พี่น้องเก็บน้ำมูนี่ก่อน โอเคนะคะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้สำนีคือเก่าแล้วเนาะจ้าพี่น้องหน่อยๆพอมันๆเนาะค่ะ หน่อยๆมันๆ คือหย่ำในมะขามนี่แหมพี่น้องสัวสิหย่ำได้กินกับมันอยู่เขียวอย่างสั้นล่ะหน่อยๆมันๆเห็นว่า อมไว้จนเปียเห็นว่า หย่ำในมะขามแหมพี่น้องเอ้ยไปแค่นี้แล้วเนาะพี่น้องคลิปนี้เนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย